มาพี่น้องจ้า น้ำยาตีนไก่กับลูกชิ้นปลาพี่น้องจ้า น้ำยาปลากระป๋องพี่น้อง ยั่วๆพี่น้องจ้ามามามา ควัน ต้มอยู่ข้างล่างพี่น้องนี่ใส่หม้อกระทะหม้อกระทะหมูกระทะเดี๋ยวพี่น้องจ้าค่อยเอานี่ออกเนาะ หม้อซุปมันน่ะพี่น้อง ตีนไก่ยั่วๆค่ะ มามาพี่น้อง พี่น้องจ้า น้ำยาตีนไก่พี่น้องมามา ตีนไก่ยั่วๆอันตักมาพี่น้องจ้าหุ่นหม้อเขาต้มอยู่ข้างๆพี่น้อง มื้อนี้ต้มกินอยู่ข้างล่างเลยพี่น้องจ้า จังบ่เหม็นต้องพี่น้องเนาะเหม็นปลาแดก <laughs> ยายังบ่เหม็นปลาแดกนำ ตีนไก่ยั่วๆพี่น้องตีนไก่บ่ต้องเอาเล็บออกพี่น้องจ้า <laughs> มันได้อรรถรสในการแทะ จังสี่เลยพี่น้องจ้านิ้วเป็นนิ้วเลยพี่น้องเอ้ย ใส่เบิดถ้วยนะพี่น้องจ้า มา ผักหลายๆพี่น้องจ้า แซ่บ ผักกาด ผักกะหล่ำก็กะหล่ำจ้ะเนาะ ผักเยอะๆแต่สวนต้มห่อนใหม่ๆเลยนี่พี่น้องจ้าต้มสุกใหม่ๆมามาเด้อ สวัสดีพี่น้องจ้าสวัสดีสุภูสุคนจ้าพบกับครัวกาฬสินธุ์เฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้องจ้ารายงานตัวจากเมเจบประเทศฝรั่งเศส <laughs> พี่น้องจ้ามาเบิ่งก็เฮ็ดอีหยังสู่พวกเจ้ากิน เขาเฮ็ดอัน น้ำยาข้าวปุ้นพี่น้องจ้าน้ำยาอัน ปลากระป๋องใส่ตีนไก่เนาะพี่น้องเนาะ ตีนไก่แล้วก็ ลูกชิ้นปลาพี่น้องจ้า ข่อยซิมไปหน่อยนึงเลยพี่น้องแซ่บแซ่บคักนังวะ แซ่บแซ่บ <laughs> ก็มีผักพี่น้องจ้ามีผักซี่เนาะผักกาด ผักกาดสลัดแล้วก็ผักกวางตุ้งเนาะพี่น้องเนาะผักกาดกะหล่ำอืมกะหล่ำอยู่พี่พี่น้อง กะหล่ำกะหล่ำแล้วก็มีใบ สะระแหน่เนาะพี่น้องเนาะกินกับมันยังแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มามามาจ้ามา มาแซ่บมานัวนำข่อย อืมแซ่บเวอร์พี่น้องจ้าแซ่บเวอร์ ซิมแตะน้ำก็แซ่บพี่น้อง มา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  น้ำยาตีนไก่ยั่วๆ อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลีเด้อจ้าเฮ็ดยามใดก็แซ่บพี่น้องเอ้ยข้าวปุ้น บ่ได้กินโดนแล้ว นี่ก็ต้มกินอยู่ข้างล่างเลยพี่น้องเป็นหม้อแล้ว <laughs> ใช้ลูกชิ้นปลานะ แซ่บๆนะมามาพี่น้องจ๋า แซ่บทุกคน ไปอยากกินตีน <laughs> ไปอยากกินตีนไก่มาแล้วพี่น้อง ขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อตีนมันก็ต้องเลยแทะออกเนาะ แซ่บน้ำแทะตีนนะพี่น้องเนาะ เปื่อยพอดีอะพี่น้อง บริเวณพิธีเบิ่งพี่น้องจ๋า ง่ายๆสุดค่ะ อืม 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 โอ้ยพี่น้อง เสียงดูดตีน อืม มันก็แซ่บ สุดยอด มักสะระแหน่แซ่บ เข้ากัน เข้ากันอีหลีเด้อจ้ะ ผักสดๆก็ส่วน ผักซี กินกับปุ่นผักหลายๆมันแซ่บ ขาวนะพี่น้อง ขาวไฟด้วยพี่น้องเด้อ ข้างนอก เย็นพี่น้องฝนสิตกลม ครึมๆ อืม ลูกโดด ครับ จ้านี่แหละพี่น้อง จ้ามันแนวแทะตีน <laughs> กระหล่ำ หัวกระชาย ยอด ชิ้น อืม ก็แซ่บพี่น้อง ขอโทษขออภัยขอกินบ่สุภาพเด้อพี่น้องเด้อ ตีนมันก็ต้องแทะเนาะพี่น้อง กินยากก็ยังกินอยู่ ความแซ่บ แต่ปลากระป๋องน้ำข้นๆพี่น้องแซ่บ กินบ่ปลาบ่ กินแล้วเขาคิดฮอดแม่พี่น้องจ้าเรามัก เรากินน้ำยากระปุ่นตีนไก่ หอดย้าย กินเทละสามสี่จานไปเนาะ แม่ก่อน อยู่ได้เบิดมือแบบ บ่กินข้าวเลย มัน <laughs> ก็กระปุ่น น้ำมักน้ำพี่น้อง คลิปนี้สิเปื้อนๆอยู่พี่น้อง เปื้อนทุกคลิปเลยติ <laughs> ก็เห็นเจ้าเปื้อนทุกคลิป <laughs> มันต้องลุยมือยังแซ่บพี่น้องจ๋า สุดยอด บ่ได้เข้าป่าพี่น้อง ฝนบ่ตกเห็ดบ่ออกนะ รอฝน รอฝนตก แมงวัน แมงวันตอมหัว โอ้ยแซ่บพี่น้อง สุดยอด แซ่บพี่น้อง กินบ่ปากบ่เว้า <laughs> กินอยู่ข้างล่างของจะหลายพี่น้อง ยุ่งยุ่งย่ำย่าง ขอโทษขออภัยวิวบ่สวย เบิ่งตัวข่อยก็พอ จังวิวเบิ่งวิวข้างๆก็ มื้อนี้คนน้อยหลับแล้ว เริ่มเป็นแบบนี้ อิ่มแล้ว บ่เซา แซ่บพี่น้องจ้า บ่ได้กินหลายมื้อ บ่ได้กินโดน เฮ็ดหม้อบักใหญ่ ใส่ตู้ไว้กินมื้อมา ยามอยากก็มาอุ่นเนาะ มันบ่เฮ็ดหลายเที่ย แซ่บเนาะ อืมยังหลับพี่น้อง <laughs> ไว้แทะมา แมงวัน เอาละจ้าพี่น้องจ้า โทษพี่น้อง เอาละจ้าพี่น้องจ้าขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องอะไรขอเฮ็ดบ่สุภาพเนาะ <laughs> มาคลิปนี้เนาะจ้าก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝาก ซับสไครบ์ ใน YouTube นำเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ฝากแฟนเพจเนาะพี่น้องเนาะครัวกาฬสินธุ์เฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้องจ้าแล้วก็เพจเทียนหอมป้าเฮ็ดผ้าเพิ่นพี่น้องจ้า มื้อนี้ไปแล้วล่ะพี่น้องจ้าอืมข่อยอิ่มแล้ว กินหลายเติบไปเด้อพี่น้อง ค่อยมากินใหม่เนาะพี่น้องมื้อแลงเนาะ เฮ็ดเป็นหม้อเลยพี่น้อง <laughs> พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า ฝากกดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขผู้สุขคนพี่น้องจ้าไปแล้วพี่น้องจ้า แมงวันวน <laughs>